สวัสดีค่ะหนูใบตองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนน้องใบตองก็จะมาตามหานะคะทุกคนเอแคร์ชาไทยนั่นเอง ไม่รู้ว่าเซเว่นนี้นะคะจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปดูกัน
อยู่ไหนเอ่ย หาก่อน มันคือ เอแคร์ ใช่ไหม แม่ช่วยดู ฝั่งข้างบนไม่มีเลย
ข้างล่างมันมีอันนี้
นี่คืออะไรอ่ะ
มันคือคัพเค้ก
อ๋อ คัพเค้ก
แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการไง
มีแล้วก็มีนี่
เอ้ยอัน นี้มีเค้กค่ะ
เคเค้กอ่ะ แล้วก็อะไรนะที่เราจะเอา เอเรียกอะไรนะ เอแคร์
เอแคร์ไม่มี
ไม่มีหรอ แล้วนี่นะ พุดดิ้งมีไหม
พุดดิ้งไม่มี
ไม่มีเซเว่นนี้ไม่มีเนาะ
เดี๋ยวเราไปตามอีกเซเว่นหนึ่งกันนะ
แล้วลองไปดูตรงอื่นไหมเขาจะมีตรงอื่นไหม ไม่น่ามีอะเนาะ ดูตรงนู้นมีไหม พุดดิ้งอยู่ตรงไหน
เพราะ
พุดดิ้งก็ไม่มี
ว่าแม่รถบอกว่า แอบเห็นอยู่
ใช่
ใช่
แต่เซเว่นนี้ไม่มีเราไปดูเซเว่นอื่นกันค่ะ
เพราะเราไปดูเซเว่นอื่นใช่
ไปเซเว่นอื่นกัน
ฝนจะตกไหมก็ไม่รู้
ฝนก็จะตกนะเนี่ยอ่ะ
เพราะว่าหวังว่าเซเว่นนี้จะมีไงแต่ว่า ยังไง ไม่
ไม่มี
เรามาเซเว่นที่2นะคะมาดูกันว่าเซเว่นนี้จะมีไหม
นี่ฝั่งนี้ป่ะคะ นี่ฝั่งนี้ อุ้ยจะบอกนะว่าไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีแล้วหรอ
เนี่ยมีแต่เอ
แล้วคือ ข้างนอกฝนตกเว้ย
ฝนตกด้วยตอนนี้ ไม่มีอ่ะต้อง ไป
มันมีแต่อันนี้อีกแล้วอ่ะ
มีแต่ คัพเค้ก
อุ้ยอันนี้ชิฟฟ่อน
กับ ชิฟฟ่อนนะงั้นเรารีบไปที่อื่นดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว
ไปพอเดี๋ยวตรงนั้น
ฝนตกหนักไป นั่นไงนั่นไง ทำไมไม่มี
เธอไม่จ๋า
ไปค่ะ
นี่นะคะทุกคนเรามาเซเว่นที่3นะคะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
เดินไปทางขนมเลยค่ะลูก เฮ้ยแม่เห็นแล้วท้อง นี่ไง
เอาละ
ใช่ไหม
ใช่
หยิบออกมาดูให้เพื่อนๆดู นี่นะคะเป็น เอแคร์ชาไทยคลาสสิกใช่ไหม ราคาอยู่ที่นี่
27 บาท
โอเค เราได้เซเว่นที่3นะคะทุกคน
มีพุดดิ้งด้วย
นี่โอ้ยมีพุดดิ้งด้วยเหรอ
แต่ว่าคลิปนี้เราเอาเอแคร์ก่อนนะ
พุดดิ้งด้วยไหม
พุดดิ้งได้เหรอ
เออ
คลิปจะยาวเกินไปไหม
โอเค ไม่อยากอ่ะลองดูอ่ะเดี๋ยวแยกคลิปก็ได้
อ่ะลองดูเดี๋ยวจะแรปๆให้ฟังโอเคปะ
โอเคไป
แรปๆให้ฟัง
ออมด้วยค่ะ ออมมันไม่ได้หรอก
เราก็ได้มาแล้วนะคะทุกคนจะเป็นเอแคร์นะคะกับพุดดิ้งตอนแรกนะคะน้องใบตองคิดว่าน้องใบตองจะมาเอาเอแคร์อย่างเดียวนะคะทุกคนแต่ว่า มีพุดดิ้งก็เลยเอาพุดดิ้งมารีวิวด้วยนะคะทุกคนก็ ตะลุยฝนลงเม็ดมานะคะทุกคนก็ผมก็กระเซาะกระเซิงนิดหน่อยนะคะทุกคนก็ขออภัยก็เดี๋ยวเราก็จะมาชิมเอแคร์ก่อนนะคะทุกคนก็นี่เลยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวแกะให้มาดูหน้าตาข้างในชัดๆกันดีกว่านะคะทุกคนโอเคฉีกจุ๊บ
แกะเลย
แกะเลยนะ เต็ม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  เต็
นี่มีกี่ชิ้นคะน้องใบตอง
ม มี6 ชิ้นค่ะ
หมุนข้างๆให้เพื่อนๆดูนะหมุน
ชึบ
แนวนี้นะ โอ้มี6ชิ้นนะคะราคา27 บาทนะคะทุกคน เดี๋ยวให้น้องใบตองมาชิมดูด้านในนะคะว่าไส้มันจะเยิ้มไหมเนาะ
ใช่
โอเค ชิมไหมเพื่อน
อุ้ย พอหยิบมันนุ่มอ่ะตอนแรกนึกว่าแบบว่าแข็ง
ๆนุ่มไหม แม่ว่ามันจะ
ๆนี่นะทุกคน ชิมเลยนะ
ชิมเลยกัดดูสิกัดไปครึ่งลูกเลยแล้วก็ดูไส้นี่แม่ว่ามันต้องเยิ้มแน่ๆเลย ไหนดูสิ ไส้เยิ้มไหม
เหมือนเลยนะเหมือนชิฟฟ่อน ไส้มันคล้ายๆชิฟฟ่อน
นุ่ม ใช่ก็คือมันก็เป็นชาไทยอะค่ะมันก็จะมีความ นี่เคี้ยวแล้วเป็นไงนุ่มไหม
นุ่ม
นุ่มเนาะ
นุ่มนุ่มนุ่ม
กินเลยค่ะแม่รสชิมด้วยนะคะทุกคน นุ่มมาก นะคะมันไม่โฟกัสนะ นี่ค่ะโอ้เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะเห็นไหมโอเค ไส้เยอะดูสิเดี๋ยวนะแม่รถปิ้นมาให้ดู หมดลูกแล้วเหรอคะ
หมดแล้ว
อ๋อต่อไปนะคะ
โอเค ก็ต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะมา รีวิวพุดดิ้งนะคะทุกคนโอเค
พุดดิ้งชาไทยนะคะ
พุดดิ้งชาไทยใช่
พุดดิ้งชาไทยอ่ะเปิดเลยค่ะ
โอเคเปิดเลยนะ หน้าตามันจะเป็นยังไงคือน้องใบตองไม่ค่อยชอบพุดดิ้งนะเดี๋ยวจะมาลองกินว่า น้องใบตองจะชอบไหมเปิดไม่ได้
นี่นะคะตอนนี้กินไปแล้ว2ชิ้นนะเดี๋ยวเราจะแบ่งให้พี่เตยช่วยชิมด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะทุกคน
แล้วก็นี่พุดดิ้งน้องพี่ต้องลอง ตักพุดดิ้งให้เพื่อนๆดูก่อนสิคะตักคนขึ้นมาที่กล้องอะค่ะ อันนี้นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้
ว้า ว น้องใบตองไม่ชอบกินพุดดิ้งเดี๋ยวเรามาลองกินกันว่า
ฮะ หนูกินทีละอย่างเลย
น้องใบตองจะชอบไหม
ลองกินทีละอย่างดูสิเป็นก้อนๆสีน้ำตาลนั่นคืออะไรเอ่ยลองกินอันนั้นดูก่อนแล้วค่อยกินรวมกัน
กินอันนี้ก่อน มันคื ออะไร เดี๋ยว ตักไม่ขึ้นอ่ะนี่นะ
กินอันนี้ก่อนนะได้
นี่นะทุกคนกินพร้อมกันนะ1 2 3
เป็นความนุ่มๆลื่นๆใช่ไหม
อืม
เป็นไงคะ
อร่อยนะ
อร่อยเหรอหนูลองกินรวมกับไอ้ที่มันเป็นชิ้นๆน่ะลูก
อัน
อันนั้นนั่น
นี้เหรอ
แม่อยากรู้มันเป็นอะไรเหมือนกันนะแม่จะเป็นเหมือน
กินอันนี้ก่อนไหม
ลองดู
กินอันนี้ต่างหากก่อน
เคี้ยวดิกรึบๆไหมเหมือน บุกไหม เหมือนบุกไหม
เอิม มันนุ่มกว่าบุกอ่ะ
มันนุ่มกว่าบุก
แต่ว่าน้องตองไม่ชอบตัวเนี้ย
เหรอตอง
ใช่น้องตองเป็นคนที่ไม่ชอบตัวเนี้ยไม่ชอบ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 
ตองชอบตัวขาวๆใช่ไหม
แต่ว่า ชอบตัวน้ำตาลอันเนี้ยเดี๋ยวลองกินด้วยกันนะคะทุกคน
มาใกล้ๆเลยค่ะกล้อง ตัก
ทุกคน
เนี่ย
นะ
ฮะ
นะ
เคี้ยวด้วยกันเป็นไง
ก็อร่อยนะ
อร่อยเหรอ
ก็อร่อยนะ แต่ส่วนตัวน้ำตองชอบอันนี้มากกว่า ชอบไอ้ขาวๆมากกว่า
นี่นะคะน้องใบตองชอบตัวนี้มากกว่าเด้งๆเด้งๆเลยนะเด้งๆเด้งๆเด้งๆแล้วเข้าปากเลย
อันนี้มากกว่า
พรึบเข้าปากเลย โอเคเดี๋ยวแม่รสชอบมากเอ้ยแม่รสชอบว่ะแม่รสชิมบ้าง
รู้มั้ย
แม่ชิมบ้างนะคะแม่รสชิมทุกอย่างที่ซื้อมานะคะทุกคน
ว้าว
ไม่ชอบอีกแล้ว ไม่อร่อย ไม่ชอบมันอร่อย ไอ้ตรงเนี้ยมันจะ หนึบหนึบตองไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบไม่ชอบค่ะ อร่อยค่ะทุกคน
แต่ว่าก็อร่อยนะ ก็เราก็ชิมครบแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลงคะแนนกันนะคะทุกคน เอแคร์เนี่ยน้องใบตองให้ 10 เต็ม 10 ค่ะทุกคน ส่วนพุดดิ้งนะคะทุกคน แต่ว่า อันนี้น้องใบตองไม่ค่อยชอบนะทุกคน แต่ว่าก็อร่อยนะคะทุกคน ถ้าเป็นคนชอบกินพุดดิ้งก็อร่อยนะทุกคน แต่ว่าน้องใบตองไม่ค่อยชอบ ก็น้องใบตองให้8
โอเค ส่วนแม่รสชอบทั้งสองอย่างเลยนะคะ แม่รสให้10เต็ม10หมดเลยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะทุกคน
แม่รสชอบของหวาน
โอเคค่ะทุกคนก็มีแค่นี้เหรอเนาะชุดชาไทยมีปะ
หมดแล้ว เดี๋ยวเราดูเมนตอนนี้นะคะ
หมดแล้ว
ในเซเว่นมี อาหารมีขนมสินค้าใหม่ๆเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวน้องใบตองจะพาทุกคน
เยอะเยอะเยอะใช่ใช่ใช่
ไปชิมนะ ซื้อมารีวิวกัน แต่ตอนนี้The Series ชาไทย The Series ใช่ไหม
ชาไทย The Series ไม่ใช่เหรอ
แต่ชาไทย The Series ของเราก็ครบแล้วนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะทุกคนก็โอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆชิมมาครบหมดแล้วนะคะทุกคนเพื่อนๆชอบตัวไหนมากที่สุด ก็อย่าลืมคอมเมนต์ มาบอกน้องใบตองกันได้นะคะทุกคน ที่น้องใบตองชอบที่สุด จะเป็นคัพเค้กชาไทยอะ
เชฟฟอนหนูก็ชอบพี่หนูกินหมดเลย
รส ชิฟฟ่อนชิฟฟ่อนเหรอ
เชฟฟอนเมื่อวานหนูรีวิวเชฟฟอนหนู
ชิฟฟ่อนชิฟฟ่อนชิฟฟ่อน
ที่ผ่ามาเป็นมีอยู่ตรงกลาง
ชิฟฟ่อนชิฟฟ่อนชิฟฟ่อนเออเออเออใช่ใช่ใช่ก็ชอบเหมือนกันแต่ว่า
หนูกินหมดชิ้นเลย
ใช่ใช่ชอบเหมือนกันแต่ว่าชอบคัพเค้กมากกว่า
อ๋อโอเค
ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใบเตยกับพี่เตยด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย มีคนบอกว่าโอ้โหมันไส้เสียงไม่บุยใช่ไหม
<laughs> ใช่โอเค
ฮ่า
บ๊ายบาย